ชื่อช่อนะคะ เป็นชาวสวนอยู่ระยองค่ะ ทำสวนผลไม้ อืมทำสวนส่วนส่วนมากจะเป็นอินทผลัมเป็นผลไม้หลัก
อืมในสวนมีผลไม้อะไรบ้างอะคะ
ก็มีอินทผลัมแล้วก็ตอนนี้ก็มีกับฝรั่ง
อืม
อินทผลัมกับฝรั่งสองอย่าง
แล้วปกติขายยังไงคะหมายถึงว่าเออมีคนมาซื้อหรือไปส่งหรือยังไง
ก็มีคนมาซื้อที่สวนนะคะ
อืมแล้วช่วงนี้เป็นไงคะ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีผลไม้ออก
อ๋อโอเคก็เลยอยากจะเอ่อทำอย่างอื่นรายได้เป็นรายได้เสริมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อยากจะมีรายได้เพิ่ม
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เล่น TikTok ประมาณไหนคะ
อืม ก็ยังไม่มีอะไรจริงจังเลยค่ะ
แล้วเอ่อเจอครูโบได้ยังไงคะ
ดูในไลฟ์สดค่ะ
อ่าทำไมถึงอยากให้ครูโบสอนคะ
อยากเรียนรู้ อยากทำให้เป็นนะคะ
อืมแล้วทำไมถึงไม่ไม่เลือกที่จะเรียนกับท่านอื่น
อืม อันนี้คือเคยได้ยินชื่อเสียงครูมาก่อนแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอ่าแล้ววันนี้พอได้เรียนแบบจับมือทำเป็นยังไงบ้างคะประทับใจส่วนไหน
ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ ที่คือจะได้เจอตัวจริงนี่ตื่นเต้นจริงๆค่ะ แล้วก็ประทับใจที่ครูสอนดีอะค่ะ
แต่ ค่ะ
จับมือทำจริงๆเลยค่ะ
อ่า อันนี้ได้อะไรไปบ้างคะ
ก็ได้เปิดช่องใหม่ มีสินค้าใหม่ มีช่อง seller เชื่อมตะกร้าได้เลยค่ะ
อืม อืมได้ตัดต่อด้วย
ค่ะ ได้ตัดต่อด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตัดไม่ค่อยไม่ไม่เคยตัดใช่ไหม
ไม่ ไม่เคยเลยค่ะ ยังไม่เคยตัดเลย
แล้ววันนี้พอพอรู้เทคนิคในการตัดง่ายไหม
ง่ายค่ะ
เออเออนะ
<laughs> น่าจะง่าย
เดี๋ยวไปทำเรื่อยๆก็จะคล่องขึ้นค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกฝึกไลฟ์สดสดๆเลย
ใช่
เป็นไงเป็นไงตื่นเต้นไหม
<laughs> อันนี้คือ ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเวลาไลฟ์สดค่ะ
เออคนเข้าเยอะเลยนะ
แต่ก็ มีคนเข้ามาดูเยอะเลยค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่การลงมือทำ
ใช่ แต่ก็
เนาะ
ค่ะ ต้องลงมือทำแล้วก็ฝึกทำให้คล่องค่ะ จะได้ทำได้จริงๆค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้ได้กระบวนท่าไปครบแล้วอยู่ที่การลงมือทำเอ่อฝากช่องค่ะฝากช่องทำช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำช่องเกี่ยวกับพัดลมพกพาค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกสินค้าชิ้นนี้มา
ชื่อเอง อืมมันก็เหมาะกับคนทำสวนอย่างเราเนี่ยค่ะทำสวนก็อยากจะ ถ้ามันเย็นค่ะ
มัน
อากาศมันร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามันสะดวกสบายเนาะใช้ง่าย
สะดวกค่ะ ค่ะ
จะมีการไลฟ์สดไหมคะ
อืม ก็
เดี๋ยว
ทำให้มันคล่องแล้วก็จะไลฟ์สด
ค่ะเอางั้นก็เดี๋ยวไว้ค่อยนัดเวลานะสำหรับการไลฟ์สด จริงๆคือสามารถเอ่อเขาเรียกอะไรหนึ่งวันอะขอสักหนึ่งครั้งในการไลฟ์สด จะทำให้ช่องเปิดค่าการมองเห็นอย่างรวดเร็วเนาะ แล้วก็คนจะเข้าดูเยอะนะคะ
อืม
อ่าฝากคนที่วันนี้กำลังอยากจะ หารายได้หรืออยากจะเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเป็นช่องทางในการสร้างรายได้จากออนไลน์ ต้องทำยังไงจ๊ะ
สามารถเรียนรู้จากที่หน้าช่องที่ครูโบไลฟ์สดได้เลยค่ะ เพราะว่าครูสอนทุกอย่าง
อ่า ค่ะ
สอนฟรีด้วยค่ะ
อ่านะคะ
ให้ครูจับมือทำก็ได้ค่ะ ครูสอนดีมาก